สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่นะคะ4ชุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รายละเอียดของล้อแต่ละชุดนะคะ จะมีเวลขอบ 18 5 รู มิซูไททันนะคะ ขอบ 17 นะคะ เวล 6 รูนะคะ ขอบ 18 นะคะ แล้วก็มีออฟโรดสายลุยขอบ 17 นะคะ ชุดนี้ลูกค้าเอามา turn ไว้อีกหนึ่งชุดเลยนะคะ สวยๆเลย ใครที่กำลังมองหาออฟโรดสายลุยขอบ 17 นะคะ มาแล้วนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางแม็กซิส 265 65 17 นะคะ เป็นยางปี 18 นะคะ ดอกยางยางหนาๆอยู่เลยนะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย ชุดนี้ราคา 13,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นำล้อเก่ามาแลก turn ได้เลยนะคะ ใส่กระบะ 6 รูตัวสูงได้ทุกรุ่นเลยยกเว้นนาวาร่านะคะ ชุดนี้เวล 6 รูนะคะ ขอบ 18 ชุดนี้9ครึ่ง 10 ครึ่งนะคะ มาพร้อมยางนิโตะ 265 60 18 นะคะ ยางนิโตะ 265 60 18 เป็นยางปี 18 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ดอกยางหนาๆ ดอกยางหนาๆทั้ง4เส้นเลย ยางนิโตะนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้เอาไปเลย 16,900 บาทนะคะ เป็นยางนิโตะนะคะ สวยๆเลย ชุดนี้เป็นมิตซูไททันขอบ 17 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง มิชลินนะคะ 265 65 17 นะคะ เป็นมิชลินปี 21 ทั้งหมด 3 เส้นนะคะ ก็จะมีปี 19 มา 1 เส้นนะคะ แต่ดอกยางหนาๆเท่าๆกันเลย ดอกยางหนาๆสวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใช้งานน้อยนะคะ ยางมิชลินปี 21 3 นะคะ ปี 19 1 นะคะ ดอกหนาๆนะคะ ราคา 12,900 บาทค่ะ ชุดนี้เป็นเวลขอบ 18 นะคะ 5 รู 9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะคะ มาพร้อมยางยูต้านะคะ 255 50 18 นะคะ เป็นยางปี 18 นะคะ ดอกหนาๆพร้อมใช้งานเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาๆเลย ชุดนี้ราคา 14,900 บาทนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางคอกเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ มาใหม่สวยๆเลยนะคะ แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชุดไหนยังอยู่นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ